เราเอาคอนเซ็ปต์ก่อนถ้าสินค้ามันเขาเรียกว่าสินค้าทดแทนกันได้เขาเรียกว่าคู่แข่งทางตรงคู่แข่งทางอ้อม ฉะนั้นต้องดูตรงนั้นก่อนเขาเรียกว่า positioning เหมือนเราครับ สมมติว่าคนที่ไอ้บอกบอกหมาใช่ไหมถ้ามึงบอกราคาแค่แบบโอ้โหถูกมากเนี่ยถือว่าไม่ใช่อ่าเราก็อยากไปดูแล้วก็แข่งในตลาดของเราอย่างที่คุณหมายแนะนำเก้าอี้สนามอย่างเงี้ยอันนั้นมันไม่ใช่เก้าอี้สนามที่จะไปแข่งกับร้อยกว่าบาทแต่มันอาจจะเป็นเบนช์เป็นม้านั่งสนามเป็นม้านั่งในสวนอะไรเงี้ยที่มันก็ทุกคนรู้ว่าราคาเป็นหลักพัน ถือว่าเก่งนะที่คุณออมคุณฝนสองพันกว่าบาทก็ยังขายไปตั้งสิบสามชิ้นเพราะอะไรครับ ทำไมถึงขายได้ใครตอบได้มั้งแพงด้วยแพงกว่าด้วยเมื่อกี้ร้านเนี่ยถูกกว่า เห็นปะเสน่ห์ของการขายบน Shopee Lazada คือ แพงโดดยังขายได้อะแล้วกำไรอื้อซ่าเลยนะโอ้โหใช่ป่ะคุณออมกำไรอื้อเลยนะ แซวเล่นแซวเล่น ทำไมขายได้